สวัสดีค่ะชาวลัคนาพิจิก ราศีพิจิกทุกท่านนะคะ คลิปนี้เป็น งานเด่นแล้วก็เลขนำโชคนะคะ เกี่ยวเรื่องของโชคลาภสุขภาพนะคะ การงานการเงินนะคะ แล้วก็เลขนำโชคด้วยนะคะ ในช่วงเดือนมิถุนายนนะคะ ให้ผลในช่วงเดือนมิถุนายนสำหรับชาวพิจิกนะคะ ลัคนากับราศีเหมือนเดิมส้มปักหมุดไว้ให้ด้านล่างสามารถที่จะไปเช็คดูได้เลยว่าคุณเกิดในลัคนานี้หรือว่าราศีนี้หรือเปล่านะคะ แล้วก็การทำนายครั้งนี้ทำนายให้กับชาวพิจิกจำนวนมากๆนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยดูเพื่อให้ได้เป็นประโยชน์คือการที่ใช้วิจารณญาณของคุณนะคะ ในการเลือกเอาสิ่งที่คุณคิดว่ามันตรงกับคุณนะคะ ในการแก้ไขปัญหาต่างๆ ปรับปรุงต่างๆ เอาไปใช้ในการทำงาน เอาไปใช้ในเรื่องของการบริหารการเงินของคุณ ให้มันเหมาะกับคุณจะดีที่สุดนะคะ ถ้าต้องการคำทำนายที่แม่นยำรายบุคคล เพื่อให้เป็นของคุณจริงๆนะคะ จะได้แก้ไขปัญหาในเรื่องงานเงินที่เป็นแบบฉบับของคุณจริงๆ ต้องดูดวงส่วนตัวเท่านั้นนะคะ ใครสนใจอยากดูดวงกับส้ม หรืออยากเรียนดูดวงกับส้มก็สามารถที่จะสอบถามรายละเอียดกันเข้ามาได้ทาง LINE ทั้ง2 LINE ID นะคะ ทาง Facebook นะคะ IG หรือว่า Twitter ก็ได้นะคะ แล้วแต่สะดวกนะ การงานก่อนค่ะ ช่วงต้นเดือนนะ ช่วงต้นเดือนซึมๆนิดนึงนะ ช่วงต้นเดือนเนี่ยอาจจะมีการคาดหวังเงินบางอย่างแล้วมันไม่ได้ มันได้ช้า นะคะเนี่ย นะคะ ในเรื่องของงานนะเนาะ มันมีงานที่ทำให้เราเครียด คุณอาจจะคิดที่กำลังจะทำงานอะไรใหม่ๆ แต่ว่าพลังงานของคุณมันค่อนข้างนิ่งนะ พลังงานของคุณมันค่อนข้างนิ่ง ค่อนข้างช้าอยู่นะคะ The Empress นะคะ ในเรื่องของการทำงาน คุณพลังงานนิ่งมาก ช้ามากเลย อาจจะชอบทำงานบ้านมากกว่า อาจจะชอบทำกับข้าว เป็นแม่บ้าน พ่อบ้านมากกว่านะคะ มันก็เลยเหมือนคาดหวังอะไรไว้แล้วมันยังไม่ได้ตามเป้า เพราะว่าคุณเองยังไม่พร้อมที่จะทำด้วย อาจจะคิดที่จะทำอะไรใหม่ๆแหละ แต่เดือนนี้ยังอ่ะ มิถุนาเนี่ยยังก่อน นะคะ แล้วก็ช่วงประมาณปลายเดือนนะคะ จะเริ่มแล้ว ช่วงประมาณปลายเดือนเนี่ย สำหรับคุณพิจิกนะคะ ที่เป็นผู้หญิงนะ ที่เป็นผู้หญิงจะพยายามควบคุมตัวเองและในเรื่องของการทำงานนะคะ คุณจะพยายามมองไปข้างหน้าเพื่อพัฒนาทักษะ หรืออาจจะเป็นการไปต่างประเทศก็ได้นะ 2 ไม้เท้านะคะ แล้วก็คิงถือไม้เท้าหัวกลับ คุณอาจจะคิดที่จะควบคุมตัวเอง พัฒนาตัวเอง บางอย่าง เพื่อที่จะไปพัฒนางานของคุณให้มันดีนะคะ อาจจะเป็นในเรื่องของเทคโนโลยีงานออนไลน์นะคะ หรือว่า ในวิชาชีพที่คุณทำอยู่ไปเรียนต่อไปเสริมความรู้อะไรแบบนี้ก็ได้นะคะ อาจจะคิดที่จะไปต่างประเทศอย่างที่บอกอะเนาะนะคะ มีการโยกย้ายถิ่นฐาน หรือโยกย้ายการทำงาน หรือมองในเรื่องของธุรกิจหรืออาชีพเสริมก็ได้นะคะ ถ้าคุณเป็นผู้หญิงคุณจะพยายามทำเพื่อให้เกิดความก้าวหน้าให้เกิดความมั่นคงกับตัวเองมากที่สุด แต่ว่าถ้าคุณเป็นผู้หญิงบางทีคุณอาจจะกด ถ้าเกิดว่าไม่ได้ทำธุรกิจของตัวเองนะ ถ้าเกิดว่าทำงานแบบมีหัวหน้า อาจจะมีหัวหน้างานผู้ชายที่ ปากเขาก็พูดดีกับคุณแหละ แต่ว่าส่วนใหญ่จะแบบจี้งานคุณค่อนข้างเยอะ เพราะว่าเขาก็ต้องการได้งานแหละ เพื่อที่จะเป็นผลงานของเขาอีกทีนึงอะเนาะ เพราะฉะนั้นก็ เขาอาจจะค่อนข้าง มันไม่ได้ถึงกับจี้ร้ายแรงนะ แต่มันจะเป็นอะไรที่แบบเขาต้องการให้งานมันออกมาดีอะ อาจจะแบบแก้แล้วแก้อีกแบบนี้อาจจะรำคาญนิดนึง <laughs> นะคะ แล้วก็สำหรับชาวพิจิกที่เป็นผู้ชายนะคะ คุณอาจจะมีหัวหน้างานที่เป็นผู้หญิง นะคะ คุณอาจจะมีหัวหน้างานที่เป็นผู้หญิงนะคะ ที่ค่อนข้างใจดีกับคุณแหละ แต่ว่าค่อนข้างที่จะจี้งานคุณด้วย คือใจดีในโหมดใจดีเขาก็ใจดีนะ แต่ว่าในโหมดที่เขาแบบต้องการงานที่มีคุณภาพอะเนาะ ก็อาจจะแบบเฮ้ยละเอียดละออนิดนึง อันนี้ก็ต้องเข้าใจนิดนึงเนาะ ส่วนตัวคุณเองเนี่ยอาจจะ ถ้าคุณเป็นลูกน้องคุณอาจจะคิดที่จะมาทำอะไรเป็นของตัวเองก็ได้นะ อาจจะอยากมีงานมากกว่าหนึ่งงานก็ได้นะคะ จริงๆคุณคิดมานานแล้วแหละ ชาวพิจิกหลายๆคนนะ คิดที่อยากจะมีทำอะไรดีธุรกิจส่วนตัวแต่ยังไม่มั่นใจจะทำอะไรดี คุณพยายามหาความรู้แหละ ในช่วงปลายเดือนมิถุนาเนี่ย ซึ่งมันดีนะ คุณพยายามที่จะ เพิ่มทักษะหาลู่ทางการเพิ่มทักษะ หรือหาความรู้หรือเปิดโลกกว้าง โดยเฉพาะในเรื่องของโซเชียลนะคะ ในการทำเกี่ยวกับอาชีพของคุณ ซึ่งมันดีมากนะคะ ในการพัฒนาทักษะในการที่จะ เริ่มทำธุรกิจอะไรบางอย่าง คุณทัศนคติของคุณในเรื่องของการทำงานมันเริ่มดีขึ้น คือ คุณไม่ทำเลย แต่คุณ ขอหาความรู้ก่อน นะคะ ขอหาความรู้ขอให้มั่นใจก่อนเดี๋ยว ค่อยลงไปดีกว่าเนี่ย ทัศนคติของคุณในเรื่องของการทำงานเริ่มไม่ใจร้อนแหละ เริ่มที่จะแบบใจเย็นขึ้นแล้ว ก็ค่อนข้างที่จะโอเค งานเด่นของคุณนะคะ งานที่คุณทำมันได้ดีเลยนะคะ ในช่วงเดือนนี้ คืองานที่เกี่ยวกับความสวยความงามนะคะ งานที่เกี่ยวกับการ เป็นแม่บ้านแม่เรือนต่างๆ งานที่เกี่ยวกับการจัดการบ้านเรือน หรืองานที่เกี่ยวกับอาหารและน้ำนะคะ คือ The Empress นี่ค่อนข้างเด่นนะเนาะนะคะ ในเรื่องของเรื่องอาหารและน้ำนะคะ การทำธุรกิจที่เกี่ยวกับอาหารและน้ำเนี่ยดีมาก หรือเกี่ยวกับความสวยความงาม หรือเครื่องสำอาง เสื้อผ้าอาภรณ์อะไรแบบนี้ที่เกี่ยวกับผู้หญิงผู้หญิงเนี่ยดีมากเลยนะคะ แล้วก็งานที่เกี่ยวกับโซเชียลต่างๆ ต่างประเทศ ภาษาต่างประเทศ การไปทำงานต่างประเทศ หรือเกี่ยวกับเทคโนโลยีนะคะ หรือเกี่ยวกับสื่อโซเชียลก็ดีเช่นเดียวกันนะคะ โอเคนะ การเงินค่ะ การเงินของชาวพิจิก อย่างที่บอกว่าคุณคาดหวังในเรื่องของการเงิน อยากจะได้เงินมาสักก้อน หรืออยากได้เงินจากอาชีพเสริม ช่วงต้นเดือนอาจจะได้ช้านะ นะคะ เดือนเนี้ย เดือนมิถุนาเนี่ย อาจจะได้ช้า เงินบางก้อนนะคะ อาจจะได้นู่นเลยกรกฎา นะคะ ช้าหน่อย คุณก็รออย่างใจจดใจจ่อ แต่หลายๆคนส่วนใหญ่ไม่ค่อยเดือดร้อนนะ ชาวพิจิกนะคะ คุณน่าจะมีคลังเงินหรือคลังเสบียงของคุณค่อนข้างดีนะคะ แล้วก็รู้จักใช้เงินด้วยนะ แต่จะเสียเงินไปมากกับอาหารการกินมากกว่านะคะ คุณพยายามควบคุมรายจ่ายของคุณนะคะ ในช่วง ปลายเดือนนะคะ ใครมีแฟนนี่แฟนอาจจะมาช่วยควบคุมให้ก็ได้ ในช่วงปลายเดือนนะ จะพยายามควบคุมรายจ่ายมากขึ้น เพราะว่าเล็งเห็นอนาคต นะคะ เราอยากได้อนาคตที่มั่นคง เราจะไม่ใช้จ่ายสุรุ่ยสุร่ายนะ เราจะต้องทำทุกอย่างให้มันมั่นคง เพราะฉะนั้นเราต้องค่อยเป็นค่อยไป เราต้องเซฟเงินนะ เนี่ย คุณจะเริ่ม มีความคิดตรงนี้ อาจจะแบบอยากเก็บเงินไว้เรียนดีกว่า พัฒนาทักษะตัวเองอะไรแบบนี้ คุณค่อนข้างคิดยาวมากขึ้นน่ะ นะคะ ซึ่งมันดีนะคะ ความกังวลความอะไรต่างๆ มันทำให้คุณคิดยาวมากขึ้น วางแผนได้ดีมากขึ้น เพราะว่ามันก็มีบางช่วงที่เงินของคุณอาจจะไม่คล่องตัวนะคะ มันทำให้คุณคิดที่จะอยากวางแผนให้มันดียิ่งขึ้นในเรื่องการเงิน โอเคค่ะ มาดูกันในเรื่องของโชคลาภมีไหมเนาะนะคะ ชาวพิจิกโชคลาภคุณดีหรือเปล่าจ๊ะ มีไหมจากทางไหนบ้าง แป๊บหนึ่งนะคะ มีหรือเปล่านะคะ มาจากทางไหนบ้าง โชคลาภชาวพิจิก โอเค คุณค่อนข้างใจร้อนอยู่นะ ในเรื่องโชคลาภนะคะ แต่จับจุดให้ถูกค่ะ โชคลาภของคุณจะมาจากผู้ชายที่ทำงานเก่ง รูปร่างพอดีตัวค่ะ ไม่อ้วนเกินไป ไม่ผอมเกินไป แน่นๆหน่อยนะคะ นี่นะคะ 7 ไม้เท้า เป็นคนขยันขันแข็ง ทำงานทำการที่อยู่ใกล้ชิดตัวคุณ อีกอันนึงเป็นผู้ชายร่างเล็กก็ได้นะคะ หรือรูปร่างแบบไหนก็ได้ แต่ลักษณะใจร้อน ลักษณะใจร้อนมากนะคะ หรืออาจจะเป็นในโซนของข้าราชการทหารตำรวจหรือคนที่เดินทางบ่อยก็ได้ นะคะ โชคลาภจะมาจากเขา อาจจะเป็น อายุเขานะคะ พศเกิดอะไรแบบนี้ก็ได้ มาดูเลขนำโชคของชาวพิจิกค่ะ เดือนหนึ่งส้มให้หนเดียวนะคะ ไปบริหารกันเอาเอง นะคะ เลข1เลข0เลข1เลข0แล้วก็เลข1อีกแล้ว ถ้าซ้ำขออะเลข2เลข <laughs> เลข1เลข0เลข1และเลข2นะคะ เลข1เลข0เลข1และเลข2นะคะ คือส้มมีความรู้สึกว่าช่วงเดือนนี้นะคะ ชาวพิจิกนะคะ อาจจะต้องไปดูในราศีอื่นๆ ไปแฮปดวงเขามานิดนึงเข้าใจปะไปขโมยดวงเขามานิดนึง นะคะ ไปสตีลเขามาหน่อยนะคะ เพราะว่าเราอาจจะรู้สึกว่าดวงโชคลาภของคุณในเดือนนี้อาจจะไม่ได้เยอะเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นอาจจะไปดูตามราศีอื่นๆที่ส้มบอกว่าเฮ้ยโชคลาภดีอะไรอย่างเงี้ยแอบไปดูได้นะคะ โอเคนะ นี่ก็เป็นทริคเล็กน้อย <laughs> นะคะ โอเคอ่ะ มาดูกันในเรื่องสุขภาพนะคะ สุขภาพชาวพิจิกนะคะ เป็นยังไงบ้างเดือนมิถุนามีอะไรต้องระวัง สุขภาพชาวพิจิกค่ะ โรคเก่าๆ โรคเก่าๆ โรคเก่าๆค่ะ โรคเกี่ยวกับระบบน้ำในร่างกาย แต่ส่วนใหญ่ เป็นความเครียดนะคะ เดทหัวกลับนะคะ แล้วก็7ถ้วยหัวกลับด้วยนะคะ พยายามจะไม่คิดมากแล้วนะ แต่มันดันในสมอง บางทีนอนไม่ค่อยหลับนะคะ เป็นอาการคนเครียดมากกว่าส้มว่านะคะ เพราะฉะนั้นคุณมีปัญหานอนไม่หลับเนาะ มีปัญหานอนไม่ค่อยหลับนะคะ แล้วก็โรคเก่าๆนะ คือโรคเก่าๆไม่รู้แหละคุณเคยเป็นโรคอะไรมา มันมีเกณฑ์ที่คุณจะนอนไม่หลับ คิดมากแล้ววนกลับไปเป็นได้อีก ไม่ว่าโรคนั้นจะเกี่ยวกับ ความเครียดทางสมองหรือว่าร่างกายส่วนอื่นนะ มันอาจจะแบบ เขาเรียกว่ามีความเชื่อมโยงกันได้นะคะ ทั้งร่างกายเราแค่นอนไม่หลับหรือแค่เครียดแค่นั้น บางทีมันส่งผลถึงทุกอวัยวะเลย เพราะฉะนั้นต้องระวัง นะคะ แล้วก็ มันไม่ได้ร้ายแรงหรอก แต่ว่ามันจะทำให้คุณรำคาญอะนะ โดยเฉพาะอาจจะบางคนอาจจะมีเรื่องของอาการปวดเมื่อย บางคนอาจจะมีเรื่องของไมเกรนนะคะ แบบนี้มันทำให้คุณนอนไม่หลับแล้วมีผลในเรื่องสุขภาพได้ อีกอย่างหนึ่ง กระเพาะปัสสาวะอักเสบนะคะ <laughs> 3ถ้วยนะ 3ถ้วยนะคะ อันเนี้ยตั้งแต่กระเพาะลงมาเลย ระบบน้ำในร่างกาย ระบบน้ำย่อย ระบบน้ำต่างๆ ลงมานะจ๊ะ นิ่วกระเพาะปัสสาวะอักเสบ โรคกระเพาะ นะคะ ต้องระวัง ต่อมลูกหมาก เอย มดลูก เนี่ย แบบนี้ค่ะ ระบบน้ำลงมานะคะ ประจำเดือนมาไม่ปกติแบบนี้นะคะ มาดูกัน ในเรื่องของการแนะนำนะคะ ด้วยไพ่ Oracle นะ ขอ3ใบนะจ๊ะ แนะนำชาวพิจิกหน่อยนะคะ อันนี้เป็นไพ่ สวยงาม เป็นไพ่โลกสวยนิดนึงนะคะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวส้มพยายามจะปรับมัน นะคะ พยายามจะปรับให้เป็นในลักษณะที่ทำได้จริงๆนะคะ Archangel Michael นะคะ นางฟ้าบอกว่าคุณน่ะมีองครักษ์ที่เข้มแข็งนะ มีนางฟ้าเทวดาที่เข้มแข็งที่ปกป้องตัวคุณ ซึ่งส้มมองว่าเป็นตัวของคุณเอง นะคะ สำหรับไพ่ใบนี้นะคะ ขอแค่คุณเข้มแข็ง มุ่งมั่น ตั้งมั่นนะ จะทำอะไรสักอย่างหนึ่งคุณต้องเข้มแข็งทั้งกายและทั้งใจ นะคะ แล้วคุณจะประสบความสำเร็จ เป้าหมายมันต้องชัด นะคะ ในการพัฒนาตัวเองในการที่จะไปถึงเป้าหมาย มันต้องเริ่มชัด มันต้องชัดแล้ว แล้วมุ่งตรงไปยังเป้าหมายเลย ไม่ต้องวอกแวกจะดีที่สุด Heaven's Message นะคะ นางฟ้าเทวดาทำงานร่วมกับ ครอบครัวแล้วก็เพื่อนของคุณ เพราะฉะนั้นมีปัญหาอะไรปรึกษาคนในครอบครัว ปรึกษาเพื่อนของคุณก่อน นะคะเน้นนะคะว่า <laughs> เน้นว่าเลือกหน่อยเนาะ เลือกคนที่หวังดีจริงๆ ไม่เอาความลับของเราไปแพร่งพรายดีที่สุดนะคะเลือกเอาคนที่ไว้ใจได้เนาะนะคะ ในการ ให้คำปรึกษาในเรื่องของงานแล้วก็เงินนะคะ โอเค อีกใบหนึ่ง Patience อดทนหน่อยเนาะ นะคะ Patience นะคะ คือเขาบอกว่า no matter what the situation or delay is นะคะ your desire will come when it is meant to นะคะ ใบนี้เขาบอกว่าคือสิ่งที่คุณปรารถนามันอาจจะมาช้าหน่อยนะ มันต้องจ่ายเป็นเวลาเข้าใจใช่ไหมนะคะ สิ่งที่คุณเจอณขณะนี้นะคะ อย่างที่บอกแหละคุณรู้สึกว่ามันต้องรอจริงๆ มันยังอาจจะยังไม่ถึงเวลาของคุณ ในการที่จะทำอะไรบางอย่างที่คุณตั้งเป้าหมายเอาไว้นะคะ ซึ่ง คุณขอนิดนึง คุณอาจจะอดทนกับตัวเองด้วยนะ ว่า <laughs> ขอให้มันแบบได้ พัฒนาตัวเอง หรือว่าได้ศึกษาหาข้อมูลกับเรื่องนี้ให้ดีก่อนอะไรแบบนี้นะคะ แล้วถึงจะทำมัน ส้มก็เห็นอยู่ว่าคุณค่อนข้างที่จะใช้ความอดทนกับตัวเองนี่แหละ ในการที่จะเสริมความรู้กับตัวเองก่อน ก่อนที่จะคิดที่จะทำอะไรใหม่ๆนะคะ ในเชิงธุรกิจหรือการทำงานนะคะ เพราะฉะนั้นไพ่บอกว่าไม่เป็นไรหรอก บางทีความสำเร็จมันต้องจ่ายนะคะ เป็นความอดทน ถามว่าอดทนในการทำอะไร อดทนในการสม่ำเสมอในการทำงาน และอดทนในการรอ จ่ายเป็นเวลาในการรอนั่นเอง ไม่มีอะไรที่มันได้มาแบบเนาะ มันไม่มีอะไรที่ได้มาง่ายๆนะคะ ทุกอย่างมันต้องสร้างนะคะ เพราะฉะนั้นก็ขอให้อดทน อดทนไว้ นะคะ โอเค ไม่มีปัญหาในเรื่องของการถูก ทำอะไรไม่ดีนะ ส้มมีความรู้สึกนอกจากกดดันในเรื่องงานนะคะ ซึ่งก็ถือว่าโอเคมากๆเลยในเดือนนี้นะคะ ไม่มีปัญหาการถูกแทงข้างหลังโน่นนั่นนี่ไม่มีนะคะ ชาวพิจิกนะ ค่อนข้างจะโอเคเลย ขอให้คุณอดทนเท่านั้นเองนะคะ ขอให้ชาวพิจิกทุกคนนะคะ มีโชคลาภร่ำรวยนะ แล้วก็มีการงานการเงินที่ดี ไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ